สวัสดีครับสวัสดีชาว
สวัสดีครับ
Mango Zero นะครับ พวกเรา Turbo4Wheels ครับ ผมเทอร์โบครับ
ผมโฟวิวครับ พวกเรามาจากค่าย Rabbit Moon นะครับผม
ที่ฉันต้องการจะคุยมีแค่เธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะโอ้ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้ว
คือเราสองคนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว ตอนเด็กๆเราฝันที่อยากจะเป็นศิลปินครับ แล้วก็มีการเล่นดนตรีด้วยกัน จนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิง ก็คือเป็นนักแสดงก่อนครับ
อยู่ดีๆ ก็ได้เป็นนักร้องเลยครับ อ้าว งงสิครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ <laughs> หมอฟันของเราเนี่ยครับทำมาแบบ 5-6 ปีแล้วครับ ค่อนข้างที่จะสนิทหมอก็ติดตาม follow IG อะไรก็เห็นแบบเรากันมาตั้งแต่แบบเพิ่งเข้าวงการ พอดีว่าหมอเขาเนี่ยทำเบื้องหลังด้วย แล้วมีลูกค้าท่านหนึ่งกำลัง scout เด็กเข้ามาที่ค่าย เราก็เลยแบบบังเอิญแบบช่วงนั้นผมร้องเพลงที่มหาลัยอะไรเงี้ยครับเราโพสต์ลง IG ครับแล้วพอเราไปคุยหินปูนหมอก็ถามอยากเป็นนักร้องไหมผมก็งงฮะอะไรเนี่ย <laughs> แล้วพอบอกว่าอยากหมอบอกให้โทรหาเทอร์โบเลยเฮียบอกอยากแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นการนัดคุยกัน
ตอนนั้นค่ายก็หาครับศิลปินที่นอกจากจะร้องเพลงได้แล้วก็อยากได้ศิลปินที่แบบแสดงได้ด้วย หรือว่าเป็นพิธีกรได้ด้วย เราก็ค่อนข้างตอบโจทย์ และอีกอย่างหนึ่งที่ค่ายมองหาก็คือโมเดลความเป็นพี่น้องครับด้วยดูโอเนี้ยตอนนี้แบบไม่ได้เห็นนานแล้วค่อนข้างตอบโจทย์ทางค่ายเลยครับมาออดิชั่นกันปกติมาคุยเหมือนแบบศิลปินคนอื่นๆปกติ
ใช่ คือเราก็ได้เป็น Turbo4Wheels เพราะครูหินปูนครับ
นึกภาพไว้เป็นวงมากกว่า ตอนเด็กๆอยากเป็นมือกีตาร์มากกว่าด้วย เป็นมือกีตาร์ให้คนอื่นอะไรอย่างนี้ไปเลยตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้เป็นนักแสดง
ครับ
เล่นกีตาร์ครับตั้งแต่เด็กเล่นเปียโน เปียโนก็ยังอยู่ แล้วก็เล่นเบสครับ แล้วก็ใช้พวก DAW ได้ เล่น MIDI ได้นิดหน่อยครับ ถ้ากลองอ่ะเราเขียนได้ไง เราใช้ DAW ได้ เราก็เขียนกลองในแบบคอมได้ แต่เรายังไม่สามารถแบบมานั่งตีของจริงได้ เพราะเราไม่ได้เคยฝึก ถ้าอยากเรียนเพิ่มก็อาจจะเป็นกลอง จะไปสายพวกแบบไวโอลิน แซกโซโฟนอย่างเงี้ย ถ้าแซกโซโฟนมันมาผสมผสานมันก็เท่นะ
ตอนนี้เหลือแค่กีตาร์ครับ แล้วก็เล่นเบสได้นิดหน่อยครับ เล่นแบบตามหัวคอร์ดตามอะไรได้ อยากกลับไปเรียนเปียโนครับ เพราะว่าแบบเหมือนด้วย part เราตอนนี้เรามาเป็นศิลปินแล้วเราก็ชอบร้องเพลงมากดังนั้นเล่นเปียโนไปร้องเพลงไปเหมือนเราเห็นภาพคนที่เขาเล่นแบบนั้น แล้วแบบเราอยากจะทำได้ เราก็เลยแบบเสียดายเหมือนกันครับคืนครูไปหมดแล้ว <laughs> ตอนแรกที่เข้ามากับทางค่ายครับภาพในหัวเราแบบอุ๊ยโดนแล้วต้องเต้นแน่เลย แต่ว่าสุดท้ายค่ายก็คุยกับเรา เราชอบในแนวไหน เรามี way ไหนอยากเป็นแบบไหนสุดท้ายมันก็เลยลงตัวที่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเป็น perform ดนตรีหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
แนวเพลงก็อาจจะแบบยึดความแบบมีความ neo soul มีความ T-pop แล้วก็อาจจะมีความผสมผสานกันแนวแนวอื่น เช่นแบบมีความ lo-fi มาหรืออาจจะ R&B นิดนึง แต่โดยหลักๆอ่ะเราก็จะมีการเล่นดนตรีเข้ามาผสมด้วย ถ้าภาพที่เรามองไว้อ่ะก็น่าจะเป็น feel แบบวง Hype อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเป็น 2 คนเล่นดนตรีกัน หรืออาจจะเป็นแบบ FKJ ที่แบบว่าสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ทุกอย่างเลยเพียงแค่คนเดียว การเล่น loop เล่น loop กลอง loop กีตาร์แล้วมาร้องอย่างเงี้ยอยากที่จะโชว์ความสามารถตรง ดนตรีด้วย
เตรียมตัวค่อนข้างที่จะเยอะครับ ส่วนตัวผมมองว่า skill ในการที่เราเป็นนักแสดงเนี่ยครับหลาย ๆ อย่างมันสามารถนำมาใช้กับการเป็นศิลปินได้ครับ อย่างเช่นในเรื่องของ acting เนี้ยมันก็มีเรื่อง emotional มีเรื่องของการ perform บางอย่าง movement บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งมันสามารถนำมาใช้ในการ perform ดนตรีได้เหมือนกัน โดยหลัก ๆ แล้วต้องเรียนร้องเพลงเพิ่มแน่นอน อันนี้แบบแน่นอนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโน้ตเรื่องคีย์ต่าง ๆ ก็คือต้องเข้ามาแบบอย่างหนักเลยช่วงที่ผ่านมา แล้วก็จะมีเน้นไปทางแบบ performing art แบบอาจจะเป็นการ perform บนเวทีอะไรอย่างนี้มากกว่า ที่พวกเราแบบทำการบ้านกันค่อนข้างที่จะหนัก
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับ mindset ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการเต้นหรือการร้องเพลงหรือการ perform ให้แบบเรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าถ้าอย่างโบเป็นนักแสดงมาเนี่ยเรามี character ครอบอยู่ เราเล่นเป็นคนอื่น เราก็มั่นใจในตัวละครนั้นๆ แต่พอมาเป็นศิลปินมันคือตัวเอง มันคือตัวเราเอง เราก็ต้องเคารพในตัวเองมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เป็นเพลง T-pop ที่มีกลิ่น neo soul เนี่ยแหละครับ ก็เล่าเรื่องถึงแบบคน introvert เนาะที่มีโลกส่วนตัวสูง แต่ก็คลั่งรักเป็นเหมือนกัน เพราะว่าโดยปกติคนทั่วไปแล้วอ่ะก็จะมองคน introvert ว่าโลกส่วนตัวสูง อาจจะไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่จริง ๆ แล้วอ่ะเขาก็มีมุมมองความรักที่คลั่งรักเหมือนกันนะ
เพลงเนี้ยครับมันค่อนข้างตรงกับพวกเราเลย ก็คือด้วยความที่เราสองคนเนี่ยก็เป็น introvert เหมือนกัน มี MBTI เดียวกันเป๊ะๆเลย INFJ-T โดยเนื้อหาท่อนฮุกเนี่ยมันก็จะบอกว่าคุยแค่กับเธอแค่กับเธอใช่ไหมครับ เวลาเรามีความรักหรือว่าเราแบบสบายใจที่จะคุยกับใคร เราคุยแค่กับเขาเลย แต่ว่าพอเราไปอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่part การทำงานอะไรเงี้ยครับบางทีเราก็ไม่ค่อยที่จะเป็นคนที่จะเริ่ม conversation ก่อน หรือว่าเราไม่ค่อยแบบสุงสิงกับใครมากอะไรเงี้ยครับแต่พอเป็นคนที่เราสบายใจ คนที่เราแบบอยากคุยด้วยอะไรเงี้ย ก็คุยให้กับเธอเลย คือก่อนหน้าที่จะเกิดเพลงเนี้ยครับ เราก็มีการ work กับทีมคุยกับทีมว่าแบบคือทีมก็คือเริ่มตั้งแต่แบบเราชอบอะไร ชอบ activity อะไร ฟังเพลงแนวไหน เราอยากมีภาพของตัวเองเป็นยังไง คือคุยกันทุกอย่างไงตรงนั้น จนมันไปจบตรงที่ว่าเรามี MBTI อะไร แต่อันนั้นเป็น part ที่แบบคุยกันเล่นแล้ว ไม่ได้คุยจริงจังอะครับที่มีสีคนละสี introvert ที่มันไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างพูดแบบที่มันเห็นภาพชัดที่สุดก็คือ อย่างวิวเนี่ยอยู่นอกบ้าน แล้วถ้าเกิดไปเจอแบบคนที่ไม่รู้จักเราก็จะไม่ได้คุยเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เราสนิทใจด้วย เราจะพูดมากแบบมาก ๆ
แต่อย่างโบอะเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยโบก็จะไม่ได้พูดมาก แต่โบจะไปพูดมากเวลาสัมภาษณ์งานมีหน้าที่การงานที่ต้องพูดอยู่แล้วเราเป็นนักแสดง แต่พอกลับบ้านไปเราก็แบบเจอคนสนิทเราก็อยากจะระบาย จะเป็น introvert ที่มี activity เยอะแต่ activity ของโบอะก็จะเล่นคนเดียวออกไปดำน้ำออกไปเล่น wakeboard เงี้ยก็ไปคนเดียว
ก็เลยมองว่าแบบ เอ้ย ตรงเนี้ยมันน่าเอามา develop นะ
เพลงของเราเราทำกับพี่แมวจิรศักดิ์แล้วก็ทีมอะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ ซึ่งเราสองคนก็มีภาพที่มองพี่แมวว่าเป็น rock star เขาอยู่วงการมาแบบ 30 ปีอ่ะเขาต้องมีความแบบเป็นคนดนตรีสูงมาก แล้วก็มีความ perfectionist แน่นอนในภาพที่เรามองไว้นะ แต่พอไปทำงานกับเขาจริง ๆ คือแทบไม่มีความกดดันจากเขาเลย พี่แมวใจดีมาก เปิดกว้างมาก รับฟังทุกอย่าง
ในท่อนฮุกอะครับ มันก็จะมีท่อนหนึ่งที่ว่าตอนแรก demo มา มันจะลงจังหวะตก แล้วพอเราร้องมาเรื่อยๆเราก็ร้องแบบ feel in ของเรา เรารู้สึกว่าแบบเอ้ย เราชอบที่มันเป็นจังหวะยกมากกว่า เราก็เลยลองไปเสนอพี่แมวดู แล้วพี่แมวเขาก็แบบซื้อเลย เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนแรกเขาก็คิดแบบเรา แต่เขาอยากทำให้แบบ demo มันง่ายที่สุด เราไม่ต้องร้องตาม demo
พี่แมวก็บอกเลยว่าแบบใส่ความเป็นตัวเองได้เลย พวกท้ายหัว หัวประโยค ท้ายประโยค จะ ad ลง ad-lib หรือจะ riff run อะไรลงไปเลย
แล้วพอเราฟังเพลงครั้งแรกมันก็แบบโอ้ว้าวนะ
ว้าวว้าวในเรื่องของดนตรีอะไรเราไม่ได้แก้ไขอะไรเลยครับ ทั้งเรื่องเนื้อหรือเรื่องดนตรีคือแบบตาม demo หมดเลย อาจจะมีแบบว่าทางทีมแบบเปลี่ยน draft สอง draft เราอะไม่ได้ติดอะไรเลย มีความเป็นตัวเราสูงมากแบบภาพที่เราอยากจะเป็นคือให้เป็น
ใช่
Turbo4Wds เลย ที่เราไปถ่ายครับ เราไปถ่ายที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ ก็คือมหาลัยบัวเองเพราะว่าเหมือนกับกลับบ้านไปนี่แหละมีสไลเดอร์จากชั้น 2 ลงมา นี่ก็ไปเล่นไม่หยุดเลย <laughs> ทีมงานก็เป็นห่วงเอากลัวเจ็บใช
ใช่มันก็
่
เร็วอยู่นิดนึงนะครับ <laughs> บังคับเฮียเล่นด้วย
แล้วคือลงมาก็ตุ๊บก็อุ๊ย <laughs> ซีนสุดท้ายเราถ่ายกันที่ด่านฟ้าครับ ถ้าหลาย ๆ คนดู MV แล้วอ่ะก็จะเห็นว่ามันจะมีพระจันทร์ดวงใหญ่เลยมาเริ่มแล้วคือเรา 3 คนกับนางเอก MV พี่มินนี่ครับ เราก็มีการนัดกันเราจะมอง eye line เป็นก้อนเมฆก้อนนั้นนะ ก้อนที่มันคล้ายๆ W อะไรเงี้ยตรงก้อนนั้น 3 2 1 action เมฆปลิวหายไปเลย มันไม่เหลือแม้แต่แบบก้อนเดียวอะครับ
เป็นฟ้ามืดๆเลยครับ แล้วผมก็
ใช่แล้วมันแป๊บเดียวมาก
ไอ้ที่เขาบอก W อ่ะ อันไหน W วะก็หาไม่เจออยู่แล้ว พอมันหายไปอะก็เลยวิวก็เลยเนียนเลยครับ เห็นเขามองอย่างนี้ก็ <laughs>
ใช้พลังงานค่อนข้างสูงครับหมายถึงว่าในแต่ละวันที่เจอคนเยอะเราก็ต้องกลับไปแบบชาร์จแบตที่บ้านใช่ครับคือถ้าไม่ได้กลับบ้านมันก็เหมือนไม่ได้ชาร์จแบตอะสมมุติไปออกกองแล้วแบบต้องนอนโรงแรมเนี้ยมันก็ยังเหนื่อยอะมันไม่ได้เหมือนแบบนอนบ้านไปได้ชาร์จพลังที่บ้านเนี่ยครับก็ค่อนข้างปรับตัวอยู่ครับเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของการพูดการสื่อสารเราก็ต้องกล้าที่จะสบตาคนหรือกล้าที่จะคุยกับนักข่าวให้มากขึ้นกล้าที่จะพูดเรื่องตัวเองมั่นใจในตัวเองพูดให้มันเขาเรียกว่าไม่ใช่ตอบแบบตอบปุ๊บจบปั๊บอะไรเงี้ยก็ต้องมีการแบบขยายความให้มันแบบละเอียดน่าสนใจขึ้น
เวลาเราทำงานเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเราสบายใจมันเป็นที่ของเรา เวลาเราแบบอยู่ในกองถ่าย หรือเวลาเราแบบสัมภาษณ์ หรือว่าเวลาเราอยู่กับแฟนคลับเนี่ยเราค่อนข้างเป็นตัวเองเหมือนได้อยู่กับคนสนิท แล้วเราก็พูดมากเล่นกับเขาเป็นตัวเองเลยครับวิวเป็นตัวเองเวอร์ชันที่อยู่กับคนสนิทอะครับเวลาที่แบบออกมาทำงาน แต่ถ้าเกิดบาง part อย่างเช่นแรกๆตอนไป cast เนี่ยอาจจะมี introvert นิดนึง เล่นเกมมั้งครับถ้า enjoy <laughs> เราเล่นเกมด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าหลังๆอยู่จะเริ่มไม่ค่อยเล่นเกมละวันนี้จะเล่นเกมหนักหน่อย ก็จะมีจอยกันบ้างที่เล่นเกม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเพลง คือน้องก็จะชอบฟังเพลงอินดี้โบจะแบบฟังเพลงหลากหลายโบก็อาจจะมีฮิปฮอปบ้างหรือจะมี R&B บ้างอะไรเงี้ย เราก็จะมา merge กัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันบ้าง อย่างล่าสุดเราก็ไปคอนเสิร์ตศิลปินที่เราชอบมาด้วยกัน ก็มีความเป็นเพื่อนนะครับ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้เรียกพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือสนิทกันมากจริง ๆ คือตั้งแต่ตอนเด็กเราห่างกันแค่ปีครึ่ง แม่ก็จะจับให้เป็นเหมือนกับแฝดตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นตัวเหมือนกันหลังเลิกเรียนก็มาเล่นด้วยกัน อยู่ด้วยกันตลอด
ตอนเด็กจะเหมือนเพื่อนมากเพราะก็ไม่ได้เรียกพี่เพราะว่ามันเขินโตมาเรื่อยๆคนแบบรอบตัวเขาจะเรียกเทอร์โบว่าเฮียแล้วเราก็กลับมาเรียกเฮีย ไม่เขินแต่แปลกครับ
ก็คงไม่เข้าปากแล้ว คนฟังก็น่าจะแปลกครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราทะเลาะกันตอนเด็กก็จะมีต่อยกันมีอะไรใช่ไหมครับแต่เราตัวเล็กกว่าเราสู้ไม่ได้ตอนนั้นเฮียดัดฟันเราต่อยที่ปากเสร็จแล้วเราก็ตะโกนเรียกหม่าม้าแล้วก็วิ่งล็อกห้อง <laughs> แล้วก็คือสมมุติว่าเฮียโกรธหรืออะไรใช่ไหมครับหม่าม้าต้องเคลียร์ทุกคนเคลียร์แล้วเราก็ไม่ออกจากห้องเลยเราหนี <laughs> กลัวด้วย <laughs> นิสัยไม่ดีตอนเด็ก
ใช่เป็นแผลด้วยครับ
วิ่งหนีวิ่งหนีแล้วก็ตะโกนเลยหม่าม้าช่วยด้วยหม่าม้ามันจะต่อยอยู่แล้ว
แต่นี่ต่อยไปแล้วก็เจ็บครับ <laughs> ก็รักษาเป็นอาทิตย์เลยครับ ก็เป็นแผลกินข้าวไม่ได้หนึ่งอาทิตย์ แรกๆก็โกรธแหละครับ แต่แบบเราก็เข้าใจว่าแบบเออน้องเป็นน้องอะไรเงี้ย คือมันก็ทะเลาะกันแล้วแบบช่วงนั้นมันก็ช่วงที่แบบเราวัยรุ่นกันทั้งคู่เหมือนกับแบบม.3 ม.4ที่มันกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อทั้งคู่แบบต่างคนก็
แบบกำลังเลือดร้อน
แค่อาทิตย์หนึ่งมั้งอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์เราก็รู้สึกว่าเราก็เข้าใจเราก็ไม่ได้อยากเอาคืน น้องเป็นคนละเอียดนะครับ เป็นคนทุ่มเทถ้าในมุมมองความรักแล้วกัน ก็เป็นคนที่ทุ่มเทเลยโรแมนติกมากนะพับกระดาษก็มีพับดาวอัดคลิปแบบเขาดาวแบบ100 วันอะไรอย่างเงี้ยใครแบบ ที่ทำให้ภูตกหลุมรักได้นี่โชคดีนะบอกเลย
ครับสมัครมากันเยอะๆนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีเลยครับ <laughs> จริงๆก็ตั้งแต่มาทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบบอยู่ด้วยกันบ่อยคุยกันบ่อยจริงๆก็มีหลายเรื่องที่แบบเราก็อยากขอบคุณเพราะว่าแบบเฮียก็ค่อนข้างจะเสียสละหลายๆ moment มันจะมี feel เหมือนเราหลบหลังเฮียสมมติว่าให้ตอบก็ตอบก่อน หรือว่า feel แบบสั่งข้าวสมมติสั่งข้าวบางทีก็แบบเอาอันนี้แล้วสั่งให้ก็มีหลบหลังเฮียเหมือนเราโคตรแบบน้องอะ <laughs> หลายๆอย่างที่เหมือนกับว่าทำไม่ได้หรืออะไรเขาก็ช่วยเราอะไรประมาณนั้นครับพูดเยอะมันเขิน
ก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวเราแล้วกันครับถ้าพูดตรงๆคือเราเป็นคนที่โคตรจะไม่มั่นใจในตัวเองเลยก่อนหน้านี้ด้วยความที่เป็นนักแสดงแล้วเราเป็นตัวละครนั้นเรามั่นใจขึ้นมาเราแบบทำงานเรามั่นใจแต่เราไม่ได้มั่นใจในความเป็นตัวเองแต่น้องอ่ะจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเราเชื่อในตัวเราตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่มัธยมมหาลัยหรือแม้กระทั่งตอนนี้ตอนที่แบบทำงานเขาก็จะแบบบางทีก็จะมองเราเป็นไอดอลบ้างไปโม้เพื่อนบ้างเงี้ยก็แบบก็รู้สึกดีครับน้องก็มั่นใจในตัวเราขนาดนี้ทำไมเราจะ มั่นใจในตัวเองไม่ได้วะอะไรเงี้ย คือเรา direction เดียวกับค่ายเลยว่าค่ายอยากเป็นค่ายที่ global เราก็อยากเป็นศิลปินที่ global
เป้าหมายที่แบบใกล้ที่สุดหรือว่าอะไรเงี้ยครับส่วนตัววิวอยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองเป็นคอนเสิร์ตเราสองคนอะไรเงี้ยครับประมาณต้นปีที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้ไปคอนเสิร์ตของศิลปินท่านหนึ่งอะไรเงี้ยครับศิลปินคู่แล้วเขาแบบกอดคอกันแบบ
ใช่
we did it อะไรเงี้ยภาพออกมาแล้ว แบบอยากเป็นแบบนั้นอยากสมมติเดินไปหาเฮียแบบเอ้ยทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบแฟนๆทุกคนที่ร้องเพลงเราได้อะไรเงี้ยครับนี่เป็นความฝันที่แบบใกล้ที่สุด
ซึ่งถ้าตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วนะครับ จากความฝันวัยเด็กเพราะว่าตอนเด็กเราฝันด้วยกันตั้งแต่ตอนเรียนว่าเราอยากจะเป็นศิลปิน แล้ววันนี้เราก็ได้เป็นศิลปินแล้ว ก็รอเป้าต่อไปครับ
ที่ฉันต้องการจะคุยมีแค่เธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะ
This or that ถ้าหนุ่ม
This or that ถ้าหนุ่ม introvert ต้องเลือก
introvert ต้องเลือก
อยู่บ้านครับ
อยู่บ้านครับ ถ้าปัจจุบันเนี้ยครับได้อยู่บ้านก็ดีใจแล้วครับ
ใช่
ทุกวันนี้ก็คือเรา train หนักอะไรเงี้ยครับแล้วบางทีอย่างวิวมีของสะสมในห้องเยอะเราก็ชอบดูมันชมมันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนมีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ของโบก็เหมือนกับพักครับ อยู่บ้านแล้วแบบมันมีแบบเหมือนชาร์จพลัง แต่จริงๆแล้วอยู่บ้านก็เหนื่อยไม่ต่างกับออกมาครับ เพราะว่าโบก็จะมีแบบเดี๋ยวสักบ้าง เดี๋ยวจะซ้อมกีตาร์บ้าง เดี๋ยวเล่นฟิตเนส คือโบออกกำลังกายทุกวันอย่างเงี้ยครับ
กลางคืนครับ
กลางคืน เรารู้สึกว่าเวลากลางคืนคือเวลาแบบที่เราสามารถพักผ่อนได้จริงๆ แบบนอนดูซีรีส์
กลางวันไม่ค่อยอยากทำอะไรเท่าไหร่แต่พอกลางคืนปุ๊บมีอะไรให้ทำเยอะเลย <laughs> อินกว่าด้วยสมมุติว่าเราฟังเพลงหรือทำอะไรอ่ะมันอินกว่า mood มันดีกว่าชาบูครับโอ้ยโอ้ย
ชาบู ถ้าพูดตรงๆคือโบคุมอาหารครับ
ครับ
ถ้าหมูกระทะมันจะมันเยอะมาก แต่พอมันชาบูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ healthy ขึ้นมาหน่อยครับ
จริงๆอ่ะชอบกินน้ำจิ้มหมูกระทะมากกว่า แต่ว่ามันกินแล้วรู้สึกผิดทุกครั้งที่กินหมูกระทะมันกลับบ้านมาก็มี feel คอแห้งคือวิวก็ไม่ได้คุมอาหารขนาดเฮียพอกินปุ๊บมีต้องวิ่งละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับมันกินแล้วมันรู้สึกผิดแต่พอกินชาบูมัน กินผักมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่สบายใจกว่า
หมูมันบางกว่า อยู่คนเดียว ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะเหมือนกับเราต่างคนต่างได้พักและต่างมี
activity ของตัวเอง
มุมใช่มุมส่วนตัวของตัวเอง
ถ้าอย่างแบบวิวถึงบ้านปุ๊บกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จขึ้นห้องเลยจะมีแบบ สิ่งที่เราแบบเวลาเราอยู่คนเดียวเราจะทำหรืออะไรเงี้ยครับ
ง้อเก่ง
เราว่าเรางอนเก่ง <laughs> วิวจะชอบงอนแต่ว่าบางทีเราก็จัดการตัวเองครับบางทีเราชอบงอนแต่เขาก็ไม่รู้ด้วยหรือบางทีเขาก็รู้แต่ว่าเราจะแบบหายเองอะไรเงี้ย
ผมก็มีครับก็มีท่านในมุมงอนก็มีบ้างเหมือนกันครับแบบน้อยใจเราไม่ได้บอกเวลาที่แบบน้องพูดอะไรเราก็อยากจะปรับปรุงจริงๆแล้วก็อยากจะง้อน้องอะไรอย่างเงี้ยน้องหมา
หมาครับน้องหมาครับ เลี้ยงเป็ดครับ
ตัวเล็กๆคอดักครับไม่ใช่เป็ดฟาร์มนะครับ
แต่ว่าอยากเลี้ยงหมามากครับแล้ววิวแพ้ขนแมว
คือเลือกหมาเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันดูแลง่ายแล้วก็แบบถ้าหมาในฝันอ่ะก็อาจจะเป็น French Bulldog
เอาไม่ใช่ชิบะเหรอ
ทั้งคู่ <laughs> คือชอบชิบะเพราะแบบไปญี่ปุ่นมาแล้วแบบทุกคนเลี้ยงชิบะแล้วแบบน้องน่ารักทุกตัวคือแบบ confirm ว่าทุกตัวทุกตัวแบบน่ารักมากๆจริงๆน้องยิ้มเก่งน้องแบบเล่นด้วยอะครับแต่จริงๆที่อยากเลี้ยง French Bulldog เพราะรู้สึกว่าน้องน่าแกล้ง
ใช่ใช่ก็อันนี้มี2ตัวแล้วขอตัวที่3เป็นบีเกิลครับคือมันน่ารักอะครับแล้วหน้ามันแบบสมมุติมันทำผิดหน้ามันก็จะแบบงงอะ หน้ามันจะแบบไม่ใช่ความผิดฉันอะไรเงี้ยครับตอนเด็กๆแบบเราดูการ์ตูนหรืออะไรที่เป็น underdog ที่เป็นหมาฮีโร่หรือตัวเอกอะจะชอบเป็นบีเกิลแล้วคือเราแบบเอ้ยตัวนี้มันหล่อดีว่ะเหมาะกับเราดิแต่ติดอย่างเดียวมันซนมากเลย
มีแมวอยากเลี้ยงแมวด้วยอยากเลี้ยงเซอร์วาล
แมวอยู่ด้วยไม่ได้ที่มันหน้าเหมือนที่มันไม่มีขนนะครับที่เหมือน
สฟิง
สฟิงค์อะครับใช่ใช่ที่อ้วนๆแล้วเหมือนไก่ต้มอะตัวนั้นน่ารักดี
กลับไปทำฟาร์มได้ <laughs> Introvert ครับคุยแค่กับเธอ
introvert ครับ
ฝากเพลง Introvert คุยแค่กับเธอด้วยนะครับสามารถรับชมและฟังได้ทาง YouTube Rabbit Moon Corp ครับ
แล้วตอนนี้ก็ฟังได้แล้วในทุก streaming platform เลยครับ
ฝากโซเชียลของพวกเราสองคนด้วยนะครับของโบจะเป็น Turbo TV ครับ
ของวิวจะเป็น CWHEEL แล้วก็ S 3ตัวครับแล้วก็จะมี Official ของพวกเราเป็น turbo4wheel.official ครับ
ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม Rabbit Moon Corp ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารของพวกเราสองคนแล้วก็พี่ๆน้องๆศิลปินทุกคนในค่ายเลยครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ